เรื่องสั้นจบในตอนเรื่อง เด็กดื้อของนายหัว แต่งเรื่องและให้เสียงโดย Anutta ปล่อยนะ ปล่อยนายหัวเถื่อนนายหัวใจร้าย รินรณี ร้องเสียงแหลมทั้งยังทุบหลังนายหัวสุดเถื่อนชายร่างใหญ่แบกร่างเล็กพาดบ่าพอถูกทุบถูกด่าเข้าเขาก็ใช้มือหนาใหญ่ฟาดปับปับลงไปที่ก้นของเธอถึงสองที โอ๊ยเจ็บนะเว้ยนายหัวใจร้าย คราวนี้เขาคำรามในลำคอแล้วตีลงไปอีกสองครั้งโอ๊ย เขาโยนจนเธอกระแทกถ้ายังไม่หยุดด่ายังไม่หยุดโวยวายแล้วก็ฉันจะไม่ปราณีเธอ รินรณีกำเสื้อของเขาด้วยความโกรธแล้วเธอก็ยิ่งดิ้นยิ่งลองดี นายหัวอัศวินโยนเธอลงบนโซฟาในห้องทำงานของเขาทันทีโดยไม่รอให้ถึงเตียงที่ซ่อนอยู่หลังห้องทำงานของเขา อยากลองดีมากนักใช่ไหมใหญ่เด็กดื้อ เขาพูดด้วยเสียงคำรามรินรณี ได้ยินเสียง มันเป็นเสียงฟันของเขาขบกันดังกรอดกรอด เธอยังคงดิ้นรนอย่างไม่ยอมแพ้ แค่หนีเที่ยวกับเพื่อนทำไมต้องไปตามเธอถึงที่ผับด้วย ดูการแต่งตัวของเธอซะบ้าง อ่อยเหยื่อล่อตาเสือตะเข้หรือไง เธอก้มลงมองชุดเกาะอกสีชมพูหวานแหววแถมยังมีกลิตเตอร์ระยิบระยับดูเข้ากับสถานที่แต่เธอ กลับไม่ทันได้สนุกอย่างเต็มที่ก็ถูกคนใจร้ายลักพาตัวเธอมาที่นี่อย่างไม่มีเหตุผล ทำไมจะใส่ไม่ได้ ก็ไปเที่ยวผับนี่นาจะให้ใส่ชุดนอนหรือไงล่ะคุณต่างหากล่ะที่ไม่มีเหตุผล เขาเม้มปากจ้องเธออย่างโกรธและหวง เหตุผลคือเธอคือความดูแลและรับผิดชอบของฉัน เมื่อฉันไม่อนุญาตเธอก็ห้ามไปเที่ยวโดยเฉพาะ ดวงตาคู่คมของเขามองตั้งแต่ใบหน้าที่แต่งด้วยลุคสโมกกี้อายตาคมปากชมพูอวบอิ่มกับชุดที่รัดไปทุกสัดส่วนที่สำคัญมันแทบจะไม่ปิดบังอะไรเลย เลิกมองแบบนี้เดี๋ยวนี้นะ เขาคำรามในลำคออีกครั้ง อ๋อ คนอย่างฉันไม่มีสิทธิ์มองแต่เธอแต่งตัวไปยั่วผู้ชายพวกนั้นใช่ไหม เธอกรีดดังลั่นแล้วเข้าไปทุบเขาด้วยอารมณ์ของเด็กที่เอาแต่ใจ รินโตแล้วนะคนใจร้ายรินแค่อยากจะเที่ยวรินก็แค่อยากจะสวยทำไมต้องห้ามกันด้วยเล่า เขารวบมือของเธอเอาไว้แล้วกดเธอลงบนโซฟา เธอสวยอยู่แล้วยายเด็กดื้อไม่เห็นต้องแต่งตัวโชว์เนื้อหนังมังสาอวบๆของเธอเลยนี่ อีกอย่างฉันเห็นนะว่าไอ้พวกเวรตะไลนั่นน่ะมันมองเธอน้ำลายจะยืดถึงพื้นอยู่แล้วถ้าฉันไปช้ากว่านี้อีกนิด มันคงเอาอะไรใส่ในแก้วเหล้าของเธอ รับรองได้คราวนี้ล่ะเธอคงได้สวยแบบฉ่ำๆหลังจากนั้นแน่ เธอโกรธเกรี้ยวเพราะความยังเด็กจึงคิดไปว่าเขา ช่างหาเรื่องมาขู่เธอเท่านั้น คนใจร้าย เขาบีบแก้มเธอจนรู้สึกเจ็บตาโตๆถลึงใส่เขา ปากเก่งนักนะคำก็นายหัวเถื่อนคนใจร้าย อยากเห็นฉันใจร้ายมากไหมล่ะใหญ่เด็กดื้อ จบคำนั้นนายหัวอัศวินคนดังรัดร่างของเธอให้เขาสามารถกอดรัดเธอเอาไว้ได้แล้วประเคนจูบด้วยความหึงหวงและความโกรธอยากลองลิ้มชิมพิศวาสนักเขาก็จะจัดให้หญิงสาวที่เพิ่งจะเคยถูกจูบเป็นครั้งแรกทำอะไรไม่ถูกได้แต่อึกอึกอักอัก รสจูบหวานปนขม เธอดิ้นรนได้แค่เพียงอึดใจร่างกายก็อ่อนแรงและต่อต้านเขาไม่ได้อีกต่อไปเพราะร่างกายของเธออ่อนระทวยและอย่างร้อนรุ่มวูบวาบไปหมด นายหัวเถื่อนก็เถื่อนได้ดังใจวัดไซส์เธอเต็มมือเต็มไม้ของเขาชุดราคาหลายพันของเธอขาดคามือตอนนี้ด้วยแรงหึงจึงทำให้เขาอดใจเอาไว้ไม่อยู่ อย่าได้คิดเอาอะไรมาขัดขวางความต้องการของเขาอย่างเด็ดขาดร่างขาวอวบที่มีเพียงชั้นใน ถูกอุ้มขึ้นและเธอก็ไม่ได้ต่อต้านเขาพาเธอเข้าไปทางด้านหลังของห้องทำงานจัดการโยนเธอลงบนเตียงสีขาวร่างอวบโดดเด่นต่อหน้าคนหื่นกระหาย เขาจ้องมองร่างขาวโพลนอย่างละลานตาละลานใจ เธอต้องเป็นของฉันใหญ่เด็กดื้อ นายหัวขี้หวงจัดการเธออย่างเร่าร้อนหญิงสาวที่เพิ่งได้ลิ้มรสรักเป็นครั้งแรกได้แต่ครวญครางเพื่อหาความสุขที่เธอหาไม่ได้ด้วยตัวเอง คุณวิน อย่า ปากร้องบอกแต่ร่างกายกลับตอบสนองอย่างกับสาวร่านสวัสดทั้งๆที่เธอไม่เคยเสียความสาวให้กับใคร เธอรู้แค่ว่ามือของเขาช่างสร้างความกระสันปั่นป่วนให้เธออย่างหนัก และเขาช่างทำให้เธอหลงลืมวันเวลา ไม่รู้ว่าตอนนี้เธอกำลังจะขึ้นสวรรค์หรือลงนรกกันแน่ รู้แต่ว่าเธอต้องการให้เขาช่วยพาเธอไปในที่ที่เธออยากจะไป เกือบแล้ว อีกนิดเดียว หญิงสาวกรีดร้องด้วยความสุขสม ร่างกายของเธอบิดเกร็ง แต่มันก็เกิดขึ้นเพียงชั่วครู่ รินลณีได้รับความเจ็บปวดราวกับร่างกายของเธอกำลังถูกแยกออกเป็นสองส่วน เขาก้มลงกอดและปลอบประโลม เพียงไม่ช้าไม่นาน ธรรมชาติก็สอนให้เธอได้รู้จักความสุขสมที่เกิดจากการร่วมรัก จากชายที่ต้องการจะเป็นเจ้าของของเธอทั้งตัวและหัวใจ รินลณีกอดเขาแน่น รู้แค่ว่าตอนนี้เขาเองก็กำลังจะไปในทางเดียวกันกับเธอ ทั้งคู่กอดกันแน่น เมื่อเธอรู้สึกได้ว่าเขาได้มอบสิ่งพิเศษให้ กว่าจะรู้ตัวก็จูบตอบเขาแบบสุดจิตสุดใจ เขาจุมพิตไปทั่วดวงหน้าของสาวน้อยจอมดื้อของเขา ไม่แคร์ว่าใบหน้าของเธอจะนองไปด้วยเหงื่อเม็ดเล็กๆ ตอนนี้นี่เองที่รินรณีเพิ่งจะรู้ว่าเธอได้เสียสาวให้นายหัวสุดเถื่อนไปแล้ว มือน้อยๆจึงฟาดใบหน้าคล้ำเต็มแรง เขาหน้าสะบัดเพราะไม่ทันได้ตั้งตัว คนตบเองก็ตกใจ มือของเธอก็เจ็บด้วย คนถูกตบหันมาจ้องตาเธอ ใช้ลิ้นดุนกระพุ้งแก้ม เพราะเริ่มจะรู้สึกหงุดหงิด เขาพยายามทิ้งความดิบเถื่อนออกไป เพราะเข้าใจว่าเธอต้องเสียใจที่เสียความบริสุทธิ์ให้กับเขา เป็นเมียฉันมันไม่ดีตรงไหน เธอกัดปากแน่น แม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีการพูดจากันระหว่างเขากับพ่อของเธอ แต่เธอก็ไม่เคยคิดว่าเธอจะต้องเป็นเมียของเขาเร็วถึงขนาดนี้ คุณทำแบบนี้ได้ยังไง คนใจร้าย เขากลับไม่ปฏิเสธ โทษที ต้องรีบรวบหัวรวบหาง กลัวเสียเมียให้ไอ้กระจั๊วหน้าจิ้งเหลน เธออยากจะบ้าตาย มันจะมีใครมั่นใจในตัวเอง อย่างเขาได้อีกหรือเนี่ย ดินจะกลับบ้าน เขายิ้มแล้วก้มลงกระซิบ อีกสักยกดีกว่า ยังอยากอึบเมียเด็กอยู่เลย เธอส่งเสียงคำรามและทุบเขาด้วยความหมั่นไส้ ชักจะทนไม่ไหวแล้วนะ ไม่ เขาหัวเราะเสียงดัง ก็จะคอยดูแล้วกัน ว่าที่บอกว่าไม่เนี่ย มันจะได้พูดอีกไหม แล้วนายหัวรูปหล่อก็จัดการบรรเลงเพลงรักชนิดที่เด็กดื้อไม่มีสิทธิ์จะต่อต้านเขาได้เลย สรุปสุดท้าย สาวจอมดื้อก็สลบไสลใต้ร่างกำยำเพราะหมดแรง อัศวินยิ้มกริ่ม รู้สึกพออกพอใจที่ได้เด็กอวบมาเป็นเมีย ทั้งสวยทั้งหวานแบบนี้ เอาแต่ใจนิดหน่อยดื้อหน่อยๆก็กำราบให้หายดื้อได้ ยิ่งขี้งอน ลูกก็ยิ่งดก เขายิ้มอย่างมีความสุขและขยับไปนอนข้างๆ แล้วดึงเอาร่างอ่อนแอนมากอดเอาไว้ เขาหลับไปด้วยเช่นกัน มารู้ตัวตื่นแล้วก็ต้องตกใจ ก็เพราะเด็กดื้อของเขาไม่ได้อยู่กับเขาบนเตียงซะแล้ว หรือว่าเธอจะไปเข้าห้องน้ำ นายหัวหันไปมองห้องน้ำ แต่ประตูมันกลับเปิดกว้าง ไม่มีวี่แววของเมียเด็กดื้อของเขา ใหญ่ตัวแสบ นี่เธอหายไปไหนกันแน่ เขาสวมกางเกง แต่เสื้อของเขาไม่อยู่แล้ว นี่อย่าบอกนะว่าเธอสวมเสื้อของเขาออกไปแบบนั้น ให้ตายเถอะ เขารีบตรงไปยังตู้เสื้อผ้า แล้วหยิบเสื้อออกมาเพื่อสวม ขณะนั้นก็รีบเปิดคอมพิวเตอร์ที่อยู่ในห้องทำงาน เปิดดูกล้องวงจรปิดเพื่อดูเวลาว่าเธอหายออกไปตอนไหน ให้ตายเถอะ เธอสวมเสื้อเชิ้ตของเขาและวิ่งออกไปทั้งอย่างนั้นเมื่อครึ่งชั่วโมงก่อน นี่ถ้ามีใครเห็นเข้าจะเป็นยังไง นี่ไง มีเพื่อนของเธอมารับ เขารีบวิ่งตามลงมาเพราะรู้ว่าเพื่อนของเธอคนนี้อยู่ที่ไหน และแล้วเขาก็ตามไป ทันเห็นรถจอดอยู่ใต้ถุนอาคารแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นอพาร์ตเมนต์ เธอคงต้องหาเสื้อผ้า เพราะถ้าขืนกลับบ้านสภาพนั้นที่บ้านของเธอต้องขังลืมเธอแน่ๆ เพราะฉะนั้นเขาจึงใจเย็นและขับรถกลับเพื่อหาทางจัดการกับเธอ ชนิดที่เธอจะต้องไม่มีวันปฏิเสธเขาได้อย่างแน่นอน ในขณะที่รินรณีรีบสวมชุดของเพื่อนให้ดูเรียบร้อยขึ้น พิมพ์เป็นเพื่อนสนิทของเธอ ทั้งสองแทบไม่มีอะไรที่ไม่รู้เรื่องของกันและกัน เมื่อคืนทั้งสองไปเที่ยวกับเพื่อนอีกสองคน ขณะที่สนุกกันอยู่นั้น พ่อเลี้ยงอัศวินก็มาพาตัวเพื่อนออกไป ทีแรกเธอก็ตกใจอยู่เหมือนกัน แต่เพราะรู้ว่าทั้งสองได้ถูกจับคู่กันอยู่ก่อนก็เลยไม่ห่วง แต่ตกใจนิดหน่อยที่ต้องไปรับเพื่อนที่บริษัทของนายหัวด้วยสภาพแบบนั้น นี่อย่าบอกเชียวนะ พิมพ์เอ่ยปาก อีกฝ่ายก็ตวาดแหว หยุดพูดเดี๋ยวนี้นะยีพิมพ์ ชัวร์เลย แบบนี้ไม่ต้องบอกหรอก เพราะรอยจูบมันก็เห็นกันอยู่ทนโท่ แล้วแกจะกลับบ้านยังไงวะเนี่ย เกิดพ่อแกเห็นรอยจูบขึ้นมาล่ะ พอเพื่อนทักแบบนั้นจึงยิ่งกลัวจะลนลาน นั่นสิ จะทำไงดี แล้วก็คิดออก งั้นฉันขออยู่กับแกก่อนก็แล้วกันนะยิพิมพ์ จนกว่ารอยบ้าเนี่ยมันจะหายไป พิมพ์ถอนหายใจ อยู่นะมันก็อยู่ได้ แต่แกจะบอกกับพ่อของแกว่าไงล่ะ เมื่อคืนแกก็หายหัวไปทั้งคืนแล้วนี่ รินลณีพูดไม่ออกบอกไม่ถูก จะบอกพ่อว่าคำพูดของเธอเมื่อไรหายไป ไม่ทันขาดคำ เสียงโทรศัพท์ของรินลณีก็ดังขึ้น แก พ่อฉันโทรมา ทำไงดีเนี่ย คนไม่เคยค้างที่อื่นเริ่มกระวนกระวายเพื่อหาทางโกหกบิดา ฉันว่าแกรีบรับก่อนเถอะ ปล่อยให้ดังนานเข้า พ่อแกจะยิ่งเป็นห่วง พอเพื่อนพูดแบบนั้นจึงจำเป็นต้องรีบรับโทรศัพท์ทันที ยายรินอยู่ที่ไหนเนี่ย เมื่อคืนทำไมไม่กลับบ้าน เสียงค่อนข้างดุของบิดา ยิ่งทำให้รินลณียิ่งใจสั่น อยู่ห้องยายพิมพ์ค่ะพ่อ เมื่อคืนมันดึกไปหน่อย เลยอยู่ค้างที่นี่ อารมณ์ที่พูดค่อนข้างจะติดติดขัดขัด งั้นก็ไม่เป็นไร นอนพอแล้วก็รีบกลับบ้านซะ พ่อคะพ่อ ลูกสาวรีบเรียกก่อนพ่อจะวางสาย รินขออยู่กับพิมพ์ก่อนนะคะ รินว่าจะไปหาเรื่องเที่ยวตามประสาคนได้หยุดนะคะ บิดาของเธอถอนหายใจเฮือก ก็ได้ แต่ต้องระวังตัวกันหน่อยนะ ได้ยินคำอนุมัติจากบิดาก็รีบรับคำ พอใจแล้วก็ถอนหายใจ เพราะไม่ชอบโกหก แต่มันจำเป็น ขืนพ่อรู้ว่าเธอเสียความบริสุทธิ์ไปแล้ว คงจะทำอะไรไม่ถูกแน่ๆ ฉันนอนต่อละ นี่มันก็เพิ่งจะ7 โมงเช้า ตอนที่เรียนก็ต้องตื่นเช้าทุกวัน ปิดภาคเรียน ก็ขอนอนตะวันแยงก้นก่อนก็แล้วกันนะ แล้วพิมพ์ก็ปีนขึ้นเตียง ทิ้งให้เพื่อนทำอะไรไม่ถูกอยู่ตรงนั้น ใช่แล้วแหละ เธอยังเรียนไม่จบปริญญาตรี อีกอย่างไม่กี่เดือนแท้ๆ ทำไมอีตาในหัวจอมหื่นเนี่ยถึงได้มาพรากความสาวของเธอแบบนี้นะ โกรธจริงๆ จิตใจของรินลณีแทบจะไม่เป็นปกติ ยิ่งคนใจร้ายไม่ติดต่อมาก็ยิ่งรู้สึกร้อนรน นี่เขาคิดจะฟันเธอแล้วทิ้งใช่ไหมอีตาบ้า 2 วันผ่านมาแล้วที่เธอมุดหัวอยู่กับเพื่อน พอเริ่มเบื่อเบื่อจึงพากันออกไปซื้อของที่ห้างดังแห่งหนึ่ง ดูหนังไปเรื่องหนึ่งแล้วออกมานั่งกินไอศครีม พอดีเห็นใครบางคนที่ดูคุ้นตา และแล้วเธอก็จำได้ นั่นไง นั่นฟารดาไม่ใช่หรอ ฟารดาเป็นนางแบบชื่อดังนี่นา แล้วหล่อนมายืนคุยโทรศัพท์อยู่ เธอรีบสะกิดเพื่อนให้ดูนางแบบแสนสวย แต่เพียงครู่เดียวนางแบบสาวก็กดวางสาย แล้วยิ้มหวานให้ใครบางคน โบกมือให้คนคนนั้นด้วย ชายคนนั้นกำลังเดินมาหา ฮะ รินรณีร้องเสียงดังลั่น ยิ่งทำให้พิมพ์มองตามชายร่างใหญ่หน้าเข้มรูปหล่อที่กำลังเดินมาหาฟ้ารดา นั่นมันนายหัววินนี่นา พิมพ์หลุดชื่อของเขาและรินรณีได้แต่อึ้งมองภาพของนางแบบสาวเข้าไปควงแขนชายที่เพิ่งมีอะไรกับเธอเมื่อ3 วันก่อน ที่สำคัญทั้งสองคลอเคลียกันราวกับเป็นคู่รัก และเมื่อมีคนมาขอถ่ายรูปทั้งคู่กลับไม่ขัดข้อง ราวกับเปิดตัวคนรักอย่างไรอย่างนั้น ไม่ไหวแล้วนะ รินรณีรีบลุกขึ้นทันที และเดินตรงไปที่คนทั้งคู่อย่างเอาเรื่อง เธอยืนทื่อมองเขา เมื่ออัศวินรู้สึกได้ว่ามีสายตาจับจ้อง เขาจึงหันไปเห็นเธอเข้า แล้วนั่นเด็กดื้อของเขามายืนจ้องเขาอย่างเอาเรื่อง เขายิ้ม ฟารดามองตามสายตาของเขาทันที ใครหรอคะวิน ดูเด็กจัง เขายิ้มให้ฟารดาแล้วกระซิบ อีกฝ่ายยิ้มอย่างไม่อยากจะเชื่อและหันไปมองเรนนี รอยยิ้มดูเหมือนจะเยาะหยันเธอ รอยยิ้มนั้นติดอยู่ที่ริมฝีปากของนางแบบสาวชื่อดัง อยากจะรู้นักว่าเขากระซิบบอกอะไรผู้หญิงคนนั้น มาทำอะไรที่นี่เด็กดื้อ เธอโกรธจัด มาตามคนเถื่อน เขาเลิกคิ้วอย่างลองดีก่อนจะขำ คำก็เถื่อน คำก็ใจร้าย แล้วเธอล่ะเด็กดื้อ ฉันว่าเธอกลับบ้านไปกินนมนอนมันท่าจะดีกว่านะ ยิ่งฟังคำปรามาสจากคนที่ชื่อว่าผัว มันยิ่งทำให้รินรณียิ่งเพิ่มความเดือดดาลมากขึ้น นี่เขาชักจะมากเกินไปแล้วนะ ตอนนั้นเองที่สาวน้อยนิสัยเอาแต่ใจตรงเข้าไปหาเขาและตบหน้าเขาทันที ดูเหมือนเขาจะรู้นิสัยเอาแต่ใจของเมียเด็กของเขา เขาจึงหลบทันและรวบเอามือทั้งสองข้างของเธอไว้ได้ มันจะมากไปแล้วนะ เมียน้อยๆของฉัน นี่กะจะฉีกหน้าฉันต่อหน้าหุ้นส่วนคนสำคัญของฉันเชียวหรือ เสียมารยาทเกินไปแล้วนะ รินรณี ได้แต่ตกตะลึงเมื่อได้ยินคำพูดของเขา เธอรีบหันไปมองฟ้าลดา หล่อนกำลังยิ้มให้เธอ เมียเด็กของคุณเนี่ยท่าทางจะคุมยากนะคะ เขาพูดออกมาอย่างไม่อายใคร ขอโทษที เมียของผมมีนิสัยขี้หึงไปหน่อย คราวนี้เธอสะบัดมือจนหลุด ใครหึงคุณกันแน่ เขารวบมือของเธอเอาไว้อีกครั้ง และเขาก็รวบตัวเธอเข้ามาด้วยเพื่อโอบหลวมๆ เราไปกันเถอะ มันใกล้จะได้เวลาแล้ว แล้วเขาก็พาทุกคนไปที่ร้านอาหารที่จองไว้ ลีนานีเดินไปกับพิมพ์ไปนั่งรอกันอยู่ในนั้น ซึ่งนั่งแยกกันอีกโต๊ะ เธอเห็นว่ามีคนสวมสูทอยู่หลายคนที่นั่งอยู่โต๊ะเดียวกับเขาทำให้ตัวของรินลณีและพิมพ์ได้แต่นั่งมองพวกเขาประชุมกันและเซ็นสัญญาธุรกิจกันแบบเงียบๆทั้งสองถูกเรียกให้เข้าไปร่วมรับประทานอาหารด้วยกันเธอก็ถูกแนะนำว่าเธอเป็นคู่หมั้นของเขา แต่อยู่ๆฟ้ารดากลับแซะเขาว่าก็ไหนคุณบอกว่าเป็นเมียไงล่ะคะเท่านั้นแหละรินลณีถึงกับอึ้งพูดไม่ออกแต่เขาก็หัวเราะและโอบเธอไว้ทั้งยังหอมแก้มดังฟอด คงอีกไม่นานนี้นั่นแหละพวกคุณทุกคนคงได้รับการ์ดเชิญของผมพูดแล้วหันมายิ้มให้เธอด้วยความภาคภูมิใจ คุยกันไม่นานนัก หลังจากนั้นต่างคนก็ต่างแยกย้าย พิมพ์ขอตัวกลับ เพราะไม่อยากเป็นก้างขวางคอส่วนเขาพาเธอกลับไปที่บ้านของเขาเสียแทน อัศวินพาเธอไปที่ห้องนอนของเขาโดยไม่สนใจคนรับใช้ของเขาที่มองมาเธอเห็นเขาหายไปในโซนหนึ่งของห้องเมื่อแอบไปชะเง้อดูอย่างอยากรู้อยากเห็นจึงเห็นตู้เซฟขนาดใหญ่ และเห็นเขาหยิบกล่องกำมะหยี่สีน้ำเงินออกมา เธอรีบวิ่งกลับไปที่เตียงทำเหมือนไม่รู้ไม่ชี้แถมยังยืนหันหลังให้เขา จนกระทั่งเขาเข้ามากอดเธอทางด้านหลัง สาวน้อยขนลุกซู่เพราะอดจินตนาการถึงคืนวันนั้นไม่ได้จนแล้วจนรอดเขาก็จูบคอเธอเบาๆสาวน้อยขนคอลุกพรึบอีกหน คิดถึงจัง เธอไม่อยากจะเชื่อหูว่าเขาจะพูดคำนั้นแล้วเขาก็จับมือซ้ายของเธอขึ้นมาทางด้านหน้า อีกมือหยิบแหวนเพชรที่ดูเรียบๆออกมาจากกล่องกำมะหยี่สีน้ำเงินมาสวมที่นิ้วนางข้างซ้ายของเธอมันไม่ค่อยพอดีเท่าไหร่แต่มันดูเรียบหรู มั่นเอาไว้ก่อนก็แล้วกันนะเด็กดื้อของฉันวันแต่งฉันจะสวมแหวนที่ใหญ่กว่านี้ให้เธอ เธอมัวแต่มองแหวนรู้ตัวอีกทีเขาก็อุ้มเธอขึ้นมาด้วยความตกใจจึงกอดคอเขาเอาไว้เพราะกลัวตก เขายิ้มเจ้าเล่ห์แล้วค่อยๆวางเธอลงบนเตียงของเขาจัดการขึ้นคร่อมเธอทันที ไม่คิดถึงกันบ้างหรือไง เธอไม่ยอมพูดทำเหมือนงอนเขา ทั้งที่ความเป็นจริงแล้วเธอพูดไม่ออกบอกไม่ถูก <laughs> คนอะไรนะไม่ยอมรับความจริง แล้วเขาก็เริ่มจูบเธออย่างดูดดื่มทั้งคิดถึงทั้งต้องทำงานช่วงอายุทำให้ความรู้สึกมันแตกต่างกัน แต่เขากลับรู้ดี คราวนี้ฉันจะทำให้เธอยอมรับว่าเธอคิดถึงฉันมากแค่ไหนใหญ่เด็กดื้อ จบคำพูดของเขาเขาก็เริ่มทรมานเธอเพื่อทำให้เธอขอร้องให้เขามอบความสุขให้กับเธอเสียที เธอต้องรักฉันใหญ่เด็กดื้อเขาทรมานเธออีกครั้ง ยอมรับมาสิ สุดท้ายเด็กดื้อจึงจำเป็นต้องร้องบอกเขาว่า รัก รัก รินรักคุณ นายหัวใจร้าย หยุด หยุดทรมานรินสักที เขาพอใจเป็นอย่างมาก สุดท้ายเขาจึงมอบความสุขชนิดที่ทำให้เธอต้องลืมโลกไปเลย เมื่อเกมรักจบสิ้นลง เขาก็ก้มลงกระซิบบอกว่ารักแทนคำว่าขอบคุณ หลังจากนั้นนายหัวก็คอยตามรับส่งจนกระทั่งลินลณีเรียนจบ หลังจากเรียนจบเขาก็ไปสู่ขอเธอตามประเพณีอย่างเป็นทางการ แล้วหาฤกษ์แต่งงานเพื่อมีลูกให้ทันใช้ งานแต่งงานสวยงาม งามที่สุดเท่าที่เธอเคยเห็น และทั้งคู่ก็ต่างยอมรับว่าต่อจากนี้ไปมันคือเส้นทางที่มากกว่าเรื่องของความรัก เด็กดื้อของเขาจะต้องค่อยๆโตขึ้น เป็นผู้ใหญ่สักทีส่วนเขาเองก็ต้องใจเย็นมากกว่าเดิมและทำตัวให้เด็กลง เพื่อที่จะได้เข้าใจเมียเด็กที่อายุน้อยกว่าเขาถึง 15 ปี จบแล้วนะคะ เด็กดื้อของนายหัว ก็ขออภัยเนาะนิยายของตานานๆถึงจะออกทีนะคะ เพราะว่าตาไม่ค่อยมีเวลานะคะ ส่วนเรื่องที่ไปลงช่องแมวเนาะเมื่อวานนะคะ เมื่อวานวันที่เท่าไหร่ 20 เนาะ ก็เป็นเพราะว่ามีแฟนคลับนะคะ ได้โทรมาทางไลน์เนาะ แล้วก็ขอให้ตาเนี่ยเล่าเรื่องนี้นะคะ ในคืนเผาผีเนาะ ทุกคนก็เดี๋ยวจะไปตามรับฟังกันได้นะคะ ตาลงไว้ที่ช่องแมวก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปลงที่คืนเผาผีก็เข้าไปฟังกันได้นะคะ ก็อย่างที่รู้นะว่าตาค่อนข้างเหนื่อยงานนะคะ ก็ถ้าทำอะไรผิดพลาดก็ขออภัยด้วยเนาะ ส่วนเรื่องเดิมนะคะ ถ้าชอบคลิปนิยายของตานะคะ ก็กดไลค์กดแชร์ให้ตาด้วยนะคะ แล้วก็คนที่เข้ามาฟังเนี่ยช่วยรบกวนชมผู้สนับสนุนให้ตานะคะ ตาจะได้มีแรงมีกำลังใจเนาะ เพราะว่าตาก็ไม่ได้เงินเดือนมาหลายเดือนนะคะ ก็ฝากทุกคนช่วยเหลือตาด้วยแล้วก็แล้วกันนะคะ ไหนๆตาก็ให้คุณฟังนิยายฟรีๆแล้วเนาะ เพื่อนที่เพิ่งเข้ามาติดตามใหม่ก็ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เวลาตาลงคลิปก็จะได้รู้นะคะ ขอบคุณนะคะ รักนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ